วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เวลา แปดโมงเช้าที่ พระบรมรูปทรงม้านะ อาจารย์หวานนะ ก็มีการนัดประชุม ชุมนุมถือว่าเป็นการชุมนุมใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง เขาตั้งตัวเลขไว้ที่ หนึ่งหมื่น คน โดยแคมเปญนี้ชื่อว่าหมื่นปลดปล่อย หมื่นปลดปล่อยเป็นกิจกรรมที่นำโดยกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะครับ ซึ่ง เป็นองค์กรที่ต่อสู้แล้วก็เรียกร้องสิทธิของนักโทษการเมืองต่อเนื่องกันมาหลายเดือน พวกเราอาจจะมีจังหวะหลบพักมั่งนะครับ มีผมนี่มีโอกาสชิ่งออกมาเลยนะครับ ชิ่งออกมาจากการกระแสการเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่ต้องแบกรับกระแสภาวะการเรียกว่างานร้อนงานเคลื่อน นะครับ จะออกมาเคลื่อนไหวก็เป็นครั้งคราว แต่ว่า อาจารย์หวานแล้วก็คณะของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลแล้วก็มวลชนที่อยู่อย่างเหนียวแน่นตรงนั้นเนี่ย โอเคอาจกลุ่มอาจจะไม่ใช่ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่า ก็มีความเหนียวแน่นมีความต่อเนื่องนะครับ ผมก็เห็นใจมากนะครับ พูดตรงๆนะ ผม ผมคิดว่าเรื่องนี้ยากมากนะ สิ่งที่กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลทำอยู่นั้นเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยาก แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย อาจารย์หวานแล้วก็พรรคพวกนะครับ โดยพลพรรคทั้งหลายเนี่ยก็คิดว่าถึงภาวะสุกงอมแล้ว นะครับ ที่จะมีการออกมา กดดันนะครับ แล้วก็เสนอให้รัฐบาลนั้นออก กฎหมายหรือออกมาตรการในการ ให้มีการนิรโทษกรรมนักโทษการเมือง โดยเสนอว่าอาจจะยกเว้นบางส่วนนะ นะครับ เอาเป็นนักโทษการเมืองละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ ใครที่เห็นเห็นด้วยนะครับ กับหมื่นปลดปล่อยก็ แกตั้งตัวเลขว่าถ้าไม่มีหมื่นคนเนี่ยมันมีพลังไม่พอ รัฐบาลซึ่งคราวนี้จะเป็นการกดดันรัฐบาลของที่ตนเองเป็นคนเลือกมานะ นี่จะเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและจะต้องถอดรหัส ต่อไป ว่าเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันแบบไหน นะครับ เสื้อแดงจะเป็นแค่มวลชนอยู่ภายใต้หรือว่ามันเป็น เอ่อเป็นมวลชนที่มีแรงกดดันไปถึงพรรคการเมืองได้ แล้วก็กดดันไปถึงคณะรัฐบาล ก็ รอดูครับ ก็ยี่สิบ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ส่วน ผลจะเป็นยังไงต่อนี่ก็ต้องรอ รอผลของกระแสดูว่าจุดติดหรือเปล่านะครับ นัดสักแปด แปดโมงเช้าเลยนะครับ วันอังคาร ยี่สิบเก้า ไม่รู้ว่าจะมีคนตื่นไปทันหรือเปล่านะครับ ผมนี่ก็อาการหนักนะ ปกติผมตื่นสายครับนะครับ แต่ว่าจะไปอยู่ <laughs> จะไปอยู่นะครับ จะไปอยู่ ก็ฝากไว้ก่อนนะ เผื่อไปสาย นะครับ จะได้มีข้ออ้าง แต่เดี๋ยวจะไปให้ทันไปทัน เดี๋ยวจะนอนนอนเร็วหน่อย